สวัสดีค่ะ พบกับ Nunoi Chanel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ เราจะพาทุกคนไปดูค่ะวิธีการแกงหวายนะคะ แกงยังไงไม่ให้ขมนะคะ แกงยังไงให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ หวายนะคะ มาจากสกลนครเช่นกันนะคะ นี่กำลังทำ ปอก หวายอยู่นะคะ ต้ม 5 นาทีนะคะ ประมาณ 5 นาที ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราต้มแล้วหลัง 5 นาทีนะคะ เราก็เอาออกจากน้ำเดือดมาน็อกน้ำเย็นนะคะ นี่นะคะ เราก็มาน็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นทันทีนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วย ลดความขมของหวายนะคะทุกคน เราก็จะหลังจากที่มาน็อกน้ำเย็นแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ แล้วเราถึงจะเอา หวายเนี้ยไปแกงนะคะ อันนี้ส่วนผสมที่เราจะไปแกงใส่หวายนะคะ ก็จะมีบวบนะคะ ดอกยอดนะคะ ยอดบวบ อันนี้ก็บวบนะคะ จะได้เพิ่มรสชาติความหวานขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ความหวานของผักนะคะ อันนี้คือผักนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้ ใส่กับแกงหวายนะคะ ก็จะมีเม็ดแมงลักนะคะ ภาษาอีสานคือผักอีตูนะคะ แล้วก็ บวบนะคะ บวบก็ทั้งเป็น ลูกมันแล้วก็เป็นทั้งยอดนะคะ ยอดดอกค่ะ จะอร่อยนะคะ ใส่ประมาณนี้นะคะ นี่อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือข้าวเบื่อนะคะเขาเรียกข้าวเบื่อนะคะ ภาษาอีสาน ข้าวเหนียวแช่แล้วมาโขลกนะคะ มาโขลกให้ละเอียดนะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติของ การทำแกงหวายได้อีกระดับหนึ่งนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็รวนไก่ ใส่พริก ตำพริก รวนไก่ให้เขาหนังตึงๆก่อน รวนไก่ให้หนังพอหนังตึงๆ พริกก็แล้วแต่ตามชอบจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยตำพริก ใส่หอมใส่กระเทียม น้ำปลา ปลาร้า แล้วก็รวน ให้เขาตึงๆก่อน พอเขาตึงๆแล้วค่อยใส่ น้ำยานาง อันนี้เริ่มตึงแล้ว ยานาง
อันนี้น้ำยานาง
อันนี้ ปั่นมาเรียบร้อย
นี่ก็กำลังเคี่ยวอยู่นะคะหลังจากที่เราใส่ย่านางแล้วน้ำย่านางนะคะ กำลังเคี่ยวอยู่นะคะ แล้วเราถึงจะเอาหวายลงนะคะ เนี่ยต้องให้เนื้อที่เนื้อไก่นะคะหรือเนื้ออะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากจะใส่นะคะจะเป็นกระดูกหมูอะไรก็ได้แต่วันนี้เรามีไก่นะคะเราก็เลยใส่ไก่ลำดับต่อไป เราก็จะเอาหวายที่เราพักไว้นะคะลงใส่หม้อเดือดๆเงี้ยเลยนะคะ ที่เราเคี่ยวได้แล้วนะคะ อันนี้
ใส่
ทั้งหมดเลยเราก็เอาลงพร้อมกันเลยนะคะกับเครื่องเคียง เห็นไหมคะก็ใส่เห็ดลงไป คนนิดนึงนะคะ อันนี้ชุดแรกนะคะเอาเห็ดลงไปก่อน รอน้ำเดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปมันเดือดแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะน้ำเดือดเต็มที่แล้วเราก็จะเอาผักลงนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เห็นไหม เอาลงได้เลย น่าอร่อยไหมคะทุกคน ใครที่ชอบแกงหวายนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าไม่ขมนะคะอร่อย วิธีปรุงนะคะเราก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะเพิ่มรสชาติของอาหารนะคะ ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านะคะ โอเค เป็นอันเสร็จนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน
จะใส่
สุดท้ายเราใส่ข้าวเบือนะคะทุกคน ข้าวเบือเห็นไหมคะ ที่เราโขลกไว้ให้ละเอียดละเอียดนะคะ อันนี้ก็เพิ่มรสชาติ ของแกงหวายให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ สูตร แท้สมัยโบราณนะคะที่เอาไปเลือกใช้ได้เลย อร่อยค่ะสูตรนี้อร่อย ปิดท้ายด้วยผักอีตูนะคะ แล้วก็ปิดไฟทิ้งไว้นะคะหลังจากนี้ ปิดไฟทิ้งไว้แล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะ ค่ะเราก็ได้ดูวิธีแล้วก็ขั้นตอนการแกงหวายทำยังไงให้อร่อยแล้วก็ทำยังไงไม่ให้มันขมนะคะส่วนมากแล้วจะมีรสชาติออกขมนะคะ ให้ทุกคนนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะรับรองนะคะอร่อยจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย